สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสรุปว่าไอ้เครื่องมือ Layer Combination เนี่ยมันมีไว้ทำไมนะครับไอ้เครื่องมือ Layer Combination มันก็คือเป็นเครื่องมือที่ไว้กำหนดการแสดงผลว่าเราต้องการให้โชว์ Layer อะไรบ้างนะครับ โดยแทนที่เราจะค่อยๆมาเปิดดวงตาทีละ Layer เนี่ยเราก็สามารถกดคลิกเดียวแล้วโชว์ตามที่เราต้องการได้เลย เช่น ผมอยากให้โชว์เป็น สามดี Model ส่วนที่เป็นโครงสร้างเงี้ยผมก็คลิกแบบนี้เลยนะครับอ่าคราวนี้ผมก็จะมาแสดงตัวอย่างการสร้าง Layer Combination ตัวสุดท้ายก็แล้วกันก็คือ สามดี Model ของส่วนงานสถาปัตยกรรมนะครับ ก็เริ่มกันได้เลยแล้วกัน ก็มาคลิกซ้ายที่ตรงนี้หรือใครถนัด shortcut ก็ Ctrl L ได้นะครับ ก็เลือกไปแล้วทำการกด New เริ่มสร้างตรงนี้นะ ศูนย์ ศูนย์ C A R สามดี Model อย่างนี้เป็นต้นนะครับ กดโอเคได้เลย แล้วผมก็เลือกทั้งหมดแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือไม่แสดงผล layer อะไรเลยแบบอย่างนี้นะครับ อ่า ก็หลังจากกำหนดการแบบนี้แล้ว คราวนี้เราก็มาเลือก layer ที่เราต้องการให้โชว์นะครับ ผมจะบอกแบบนี้แล้วกันในบทเรียนที่ผ่านมา ผมจะค่อยๆเปิด layer แต่ทีนี้ถ้าสมมติเป็นในกรณีที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่า layer ที่เราต้องการจะเปิดนั้นมี layer อะไรบ้าง เราก็เปิดมันทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยว่าเป็น layer พื้นดิน layer ฟุตบาท layer ถนนอะไรเงี้ย ผมเปิดเลยเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าวัตถุของผมนะ่ะมันอยู่ใน layer นี้นะ ถัดมาก็เป็นส่วนของโครงสร้างละกัน โครงสร้างที่ผมต้องการให้โชว์ใน สามดี Model เนี่ยก็มีเสา เสาของบันได คาน คานบันได slab บันได พวกลิฟต์หรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆจะให้โชว์หรือเปล่านะ แต่ในที่นี้โมเดลเราไม่ได้ใส่ layer พวกนี้เนาะ ผมก็ขอข้ามไปแล้วกัน แล้วก็มาในส่วนของสถาปัตย์นะครับ สถาปัตย์ผมต้องการให้โชว์ layer ของ finish floor wood floor อะไรก็ว่าเป็นไปนะ ถัดมาก็เป็นผนังภายนอก ผนังภายใน แล้วก็มาที่ส่วนของหลังคานะครับ layer ของฝ้าเพดานก็แล้วแต่ว่าจะโชว์หรือไม่นะ ถ้ามีส่วนของฝ้าเพดานภายนอกที่ต้องการให้โชว์เราก็เปิด layer ไปนะครับ ส่วนของหลังคาก็เลือกไป layer หลังคา layer ของ roof cap หรือ flashing ก็คือพวกครอบหลังคากับพวก flashing หลังคา metal sheet แหละ เชิงชาย gutter ก็คือรางน้ำนะครับ สมมุติว่าเท่านี้ก็แล้วกันอ๋อยังมีตรงส่วนที่เป็นพวกราวจับนะครับ ก็คือ handrail ตัวนี้ ผมก็กดเปิดไป อาจจะเปิด layer ในส่วนสถาปัตย์เบ็ดเตล็ดอะไรอย่างนี้อีก กดอัปเดตนะครับ แล้วก็กดโอเค มาลอง test ทดสอบกันอ๋อนิดนึงจะมี layer ตรงนี้ที่ยังไม่โผล่มันอยู่ในส่วนของ ramp นะครับ แล้วก็ไปอัปเดตนิดนึงก็แล้วกัน คอนกรีต ramp อะไรอย่างเงี้ย กดอัปเดตไป โอเค นี่ครับ เราก็จะได้ Layer Combination สาม ดี Model ตามที่เราต้องการนะครับ และถ้าเราลืมตรงส่วนไหนเนี่ย เราก็ทำการอัปเดตได้นะครับ การใช้งาน Layer Combination มันก็ประมาณนี้ครับ อ่า test อีกรอบหนึ่งสมมุติว่าเป็น Layer อะไรก็ไม่รู้แหละ เนี่ยแบบนี้ แล้วเรามาเลือกเป็น สาม ดี Model เอ อาร์ ที่เราเพิ่งสร้างก็คือตัวนี้นะ นี่ครับ มันก็จะโชว์ตามที่เราได้เซตค่าต่างๆไว้นะครับ